ขึ้นรถไปกันต่อครับคุณผู้ชมครับ บรรยากาศ เลยไม่ได้ไปดูปลาช่อนยักษ์เลยจะดิ ปลาช่อนยักษ์ มันก็ให้อาหารปลาช่อนยักษ์นะ
แล้วค่อยเดินลงมา
โอ้ยีราฟ เป็นรูปปั้นยีราฟรูปปั้นสัตว์ เยอะแยะมากมาย
ด้านขวามือครับก็จะเป็นสวนรถสองนะครับ ส่วนด้านบนนะครับก็จะเป็นรถแบกรถสวย รถทุกคันนะครับใช้งานได้ทุกคัน ทางด้านซ้ายมือก็มีการบริการนั่งช้างนะครับนั่งช้างคนละ400 บาท นั่งถึงสวนลิ้มแม่ยายนะครับไปกลับก็ใช้เวลาประมาณ30 นาที
โอ้เต่า อันนี้จุปรี
ด้านบนนะครับก็จะเป็นทางเดินสกายวอล์กนะครับ เชื่อมต่อกันได้ประมาณ5 กิโลนะครับ
อันนี้สมเสร็จนะฮะอันนี้เป็นกระต่าย หมีหมี รูปปั้นหมีสีน้ำตาล อันนี้ก็ละมั่ง สีขาว
โอ้ไม่กอดนี่มันอะไรเนี่ยอ๋อสงสัยจะจุดสังเสา ใช่ไหมแม่ เป็นรูปปั้นไง นั่นไง นั่นไง เดินได้
<laughs> โอ้ วอลรัสนะอันนี้ก็เป็นแรด เป็นกระทิงฮะทางนี้ เป็นรูปปั้นนะฮะ ปั้นสัตว์นานาเป็นควายไบซัน ควายไบซันอันนี้แพะภูเขาข้างบนนะ หมูจิ๋ว
ครับด้านขวามือครับด้านในครับก็จะมีไดโนเสาร์ความยาวที่สุดในโลกนะครับ
มีให้ชมทั้งสอง ข้างทางนะฮะ อันนี้เรานั่งรถชม บรรยากาศรอบนอกนะฮะ ในสวนไม้ด่าง นะครับ ก็จะให้เดินบริเวณนี้ก็คงจะ ใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับ เราก็เลย ซื้อบัตรซื้อตั๋วเป็นการนั่งชมบรรยากาศโดยรอบนอกของ สวนนงนุชนะครับ ถ้าให้เดินนี้ก็คงจะต้องเหนื่อยพอแรงอยู่เหมือนกันนะ เราก็เลยเลือกที่จะใช้บริการด้านนี้
ครับด้านซ้ายมือครับก็จะเป็นเนสเซอรี่ฟาร์มนะครับมีอยู่
นะครับ
1,400 ชนิด
เป็นพืชตระกูลปาล์มครับที่เขาบอกมีมากกว่า 1,400 กว่าชนิดนะ ต้นไม้สวยฮะ
ครับด้านขวามือครับก็จะเป็นเรียนเนสเซอรี่ครับชวนชม มีอยู่ประมาณ500สายพันธุ์นะครับ
เรือนเนอร์เซอรี่ชวนชมนะฮะ ทำเป็นกระถาง เป็นต้นไม้โชว์รากเลยนะฮะโชว์รากโชว์ต้นเลยนะฮะ อันนี้รากสีทองฮะทางนี้ ครับวันนี้เป็น กระบองเพชรยักษ์ฮะ โอ้เท่ากะละมังบ้านผมเลย ค่อนข้างใหญ่นะฮะ ยาวไปถึงโซนนู้นเลยฮะ ครับ
ครับด้านซ้ายมือครับก็จะเป็นเนสเซอรี่ครับอันนี้ก็จะเป็น สับปะรดสีครับรวมทุกสายพันธุ์นะครับเอาไว้จุดเดียวนะครับ
สับปะรดสีฮะ หลากหลายสายพันธุ์ครับ นี่คือจุดที่รวมนะฮะ เอาไว้ให้คุณผู้ชมได้เห็นกันนะครับ รวมมาไว้จุดเดียวนะครับก็เลยเห็นว่ามันมีความหลากหลายนะครับ สับปะรดสีนี่ไม่เหมือนสับปะรดบ้านเรานะครับ สับปะรดบ้านเราเนี่ยจะมีหนามนะฮะเวลาจับนี่ก็บาดมือนะฮะอันนี้เป็นสับปะรดสีฮะ รวมกันไว้ที่เดียวฮะ ต้นกระบองเพชรนะ อันนี้เป็น พันไม้เลื้อย
ต่อมานะครับก็จะเป็นกระถางปั้นนะครับ รูปร่างแปลกๆมีหนึ่งเดียวในโลกนะครับ เรามีศิลปินครับผู้เชี่ยวชาญออกแบบเป็นคนปั้น
กระถางดอกไม้ครับในการออกแบบที่ไม่เหมือนใครเพียงที่นี่ที่เดียวนะครับที่ ออกแบบได้หลากหลายนะฮะเป็นรูปหัวคนฮะ ส่วนทางนี้ก็จะเป็นในส่วนของต้นกระบองเพชรที่เราเห็นตามท้องตลาดทั่วไปนะฮะ ทั้ง แบบจิ๋วแบบใหญ่นะฮะ
ต่อมาก็จะเป็นเนสเซอรี่ครับกระบองเพชรหัวสี สั่งมาจากประเทศจีนนะครับ ประมาณ100,000 ต้นนะครับ
100,000 ต้นจากประเทศจีนครับถูกนำเข้ามาในไทยปลูกไว้ที่นี่ให้ชมกันนะครับ หลากหลายสีนะฮะ ต้นกระบองเพชรหัวสีฮะ เป็นต้นกระบองเพชรบางส่วนนำเข้าครับ ให้คุณผู้ชมได้ชมกัน อันนี้ถ้าผมจำไม่ผิดเป็นอากาเว่นะฮะคุณผู้ชมอันนี้น่าจะนำเข้ามาเหมือนกันครับเพราะว่าไม่ใช่พืชบ้านเรานะ นี่ฮะ นี่ฮะ
ครับส่วนเราก็จะเป็นภูเขาไดโนเสาร์นะครับ ก็มีอยู่ 527 สายพันธุ์นะครับ ทับไปแล้วอยู่ประมาณ 1,000 ตัวนะครับ
ต้นบัว ต้นบาบับ เนี่ยต้นบาบับ ปลูกในไทยด้วยต้นบาบับให้ชมกัน
ด้านหน้าก็จะเป็นสวน
อันนี้ต้นบาบับ
กระบองเพชรสองนะครับด้านในก็จะมีห้องน้ำมีห้องแอร์ มีเครื่องดื่มพร้อมบริการให้ท่านนะครับ รถก็จะมาส่งท่านจุดนี้ครับเป็นจุดที่สองครับให้ลูกค้าลงถ่ายรูปนะครับ ขากลับนะครับรถจอดในไดโนเสาร์ตัวใหญ่นะครับลูกค้า ขากลับรถจอดจุดนี้นะครับลูกค้าเดินอ้อมไปก็ถึงแล้วนะครับขากลับ นั่งคันไหนก็ได้นะครับรถก็จะออกทุก10 นาทีจนครบ6 โมงเย็นนะครับ ขับมาคันไหนก็ได้